อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ปานาอา เอฟ ซี แฟนคลับ แม่ครัวสู้ขู่สุคนเนาะค่ะ อ่ะมื้อนี้มาพบพ้อกันวันพฤหัส ที่ ยี่สิบ แปด เนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด อีกสองมื้อรัฐบาลไทยออกเด้อพี่น้อง เพราะว่าเดือนนี้ถึงวันที่ สามสิบ แม่ครัวมาตามนัดหมาย การสรุปคลิปใช้เวลา ผู้ใดบ่เห็นคลิปใดสิมาอยู่ในการสรุปเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบ่เห็นคลิปใดของอาจารย์ใดหรือว่าเซียนใดที่ยังบ่ทันได้เห็น มาดูที่ในคลิปสรุปเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ก็สิบ่ได้ถามหากันว่า คือบ่เห็นอาจารย์นั่นอาจารย์นี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะมาเบิ่งกันด่วนๆเพราะว่าการใส่อ่าการสรุปคลิปใส่เวลา อ่ะหลายมากค่ะพี่น้อง มาดูสลิปโอ้ยสรุปเลขเด่น บนล่างสามถึง หนึ่งตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าต้องสรุปเอาสามตัวถอยลงมาหอดหนึ่งตัว เอาเลขเด่นและ เลขวิ่งเนาะพี่น้อง อาจารย์ได้ชนกันหลายมาเบิ่งกัน เซียนยอดรวย วิ่งบนสามกับหก เริ่มเลยเด้อพี่น้องบ่รอซาเด้ วิ่งล่างสองกับสาม ปูสามแปดเด่นล่าง หกเจ็ดศูนย์ หลักสิบเด่นหลักสิบหลักหน่วยล่างเจ็ดเก้าศูนย์ หวยซองห้าพันสายสำโรงฟันตัวเดียวบนล่างเก้า เด่นบนล่างแม่นแม่น สิบเก้างวดยังไม่หลุด เจ็ดแปดหก โค้งสุดท้ายแอนนาเกาหลีบนล่างฟันเจ็ดตัวเดียว สิบห้าชุดเต็มแอนนาเกาหลี สอสุพรรณเด่นบนสี่กับห้า เด่นล่าง เอ้าเด่นบนผันมาสี่กับห้าโอ้ยหำ เด่นล่างห้าตัวเดียวอันนี้ผิดเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่ครัวก็สิแก้อีกเทื่อนึง เพิ่นมาเด่นบนพีซีเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สี่กับห้า เดี๋ยวอันห้ากับสี่นี่หอดวางสิบ่ได้ขีด <laughs> หลักสิบล่างสี่กับห้าเออนี่สี่กับห้าแม่ครัวขีดแล้วเลยมาเพิ่มแปดแต่พี่น้องของปู่สามแปด อ่ะสี่กับห้าขีดแล้ว หน่วยล่าง ห้าเจ็ดแปด ห้า เจ็ดแปด อ่ะ มันมักจะหลงที่พี่น้องมักจะหลงแม่ครัวนี่ เซียนมวกเหล็กบนสี่กับห้า ล่างก็สี่กับห้า บนอย่างเดียวสูตรในดวงใจของผู้หวังดี สองศูนย์เก้า หวยลับสี่คู่อ่ะพี่น้องหวยลับสี่คู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อาจารย์เตี้ยบึงการฟันล่างตัวเดียวเก้า บนฟันสามตัวเดียว สิบห้าชุดเต็มล่างของปู่สี่ศูนย์ หวยซองบาทเดียว บนล่างหก เซียนบ้านดุงวิ่งบนหนึ่งกับห้า อันนี้เพิ่นโอ้นี่ดิฟันล่างห้าตัวเดียว แม่ให้มาวิ่งล่างสองตัวมาตัวห้ากับหก เซียนพิษณุโลก วิ่งบนสี่กับห้า วิ่งล่างห้าตัวเดียว หน่วยพูดไป เซียนบุรีรัมย์ เซียนบุรีรัมย์ วิ่งล่างศูนย์กับเก้า ปูมาละเด้อ เซียนลำพองอุทัยวิ่งบนศูนย์กับหนึ่ง วิ่งล่างหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่ง เอฟ ซี กทม ฟันบนห้าตัวเดียว โอ้หานี่คือแห้งแท้เนาะ แซงทางโค้งกันแล้ว แม่ประจิตเด่นบนสามสามหก น้องเอวาให้โชคเด่นบน เก้าสามห้า คนสารคามวิ่งบนล่างห้าเม็ดเดียว คนชัยภูมิสูตรคู่ขี้ เด่นเจ็ดหนึ่งสามฟันวิ่ง เด่นบนวิ่งสามตัวเดียว วิ่งล่างตัวเดียวปลดหนี้ได้เก้า เซียนมดหาดใหญ่วิ่งบนสามกับสี่ วิ่งล่างศูนย์กับสาม ลุงละนะเมติ ฟันล่างเจ็ดเม็ดเดียว เซียนขอนแก่น สิบบนเจ็ดสามหก เจ็ด หก สาม หน่วยบนห้า เจ็ดเก้า เลขติดล่าง เก้ากับศูนย์ สิบล่างสามกับสี่ สิบล่าง หน่วยล่างเก้ากับศูนย์ เลขติดล่างก็คือเก้ากับศูนย์เนาะพี่น้อง ตัวเดียวกัน เซียนบ้านนอก วิ่งล่างห้าตัวเดียว โอ้ห้านี่ก็จังอยู่เว้ย คนบ้านนอก วิ่ง บนล่าง หกแปดศูนย์ เลขติดบน แปดเก้าศูนย์ สูตรเทียบชนบนล่างสามสี่หนึ่ง เลข เลขติดล่างสี่ห้าหก เอา เซียนพุทธไทยสงฆ์วิ่งบน เก้าศูนย์หนึ่ง วิ่งล่างศูนย์เม็ดเดียว ใส่เวลาเด้อพี่น้องเด้อ สายด่วนเพชรบูรณ์ วิ่งบนกันล่างสาม ไม่ปักหลัก แม่ยะโสธร หลักสิบบนสี่เก้าศูนย์ พ่อดาบเซียนระยองฟันบนสี่ สี่เม็ดเดียว หน่วยบนสี่กับห้า ฟันล่างแปดตัวเดียว อาจารย์รำไปมาศวิ่งล่างเก้ากับศูนย์ สิบบนเจ็ดแปดเก้า หน่วยบนสี่ห้าเก้า อ่ะพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆห้องไผ เซียนลูกแฝดหลักร้อยเออมี เอฟ ซี ถามด้วยว่าเซียนลูกแฝดว่างหลักร้อยตัวใดหนึ่งกับแปดเด้อค่ะพี่น้องเด้อวิ่งบนหกตัวเดียว เลขติด ศูนย์กับห้า วิ่งล่างศูนย์ตัวเดียว แม่ครัวพารวยตัวเดียวไม่ปักหลักบนล่างศูนย์ เซียนอุดรฝันแม่นวิ่งรูดบนล่างศูนย์ แม่ยะโส วิ่งล่างตัวเดียวห้า แม่นาทม วิ่งบนล่างห้ากับศูนย์ อ่ะของแม่นาทมตอนนี้สถิติแม่นาทม ปู่พิษณุโลก วิ่งบนสองกับแปด ฟันบนตัวเดียวห้า จับคู่กับมีหาหาคือเก่าเด้อ ของปู่พิษณุโลก สถิติ ผู้หวังดี เอ เอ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  อ๋อวิ่งล่างล่างตัวนี้ เลขวิ่งล่างผู้หวังดี เก้าศูนย์หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ๊เมืองไหมบนล่างเก้ากับศูนย์ เซียนนาดุลเลขติดบนศูนย์หนึ่งสองสาม เลขติดบนล่างพี่น้อง สูตรถอยแม่ครัวบนล่าง เก้าเจ็ดห้า สูตรตัดสินตัวนี้เลขคู่เลขขีดอ่ะ พี่น้อง สำหรับการสรุปคลิปออกมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะการสรุปคลิป ออกมาแล้ว เด่นสุดๆ โอ้ อะ เด่นสุดพี่น้อง ห้าเม็ดเดียว เด่นสุดห้าเม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เด่นสุดๆคือห้าเม็ดเดียว ตัวร่องมีหยังบาดนี่ เก้ากับสี่ ตัวกัน เก้ากับสี่เด่นสุดคือห้า ตัวกันคือ สามกับศูนย์ อ่ะ กะเป็นเลขห้าตัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ กะเป็นเลขห้าตัวคือเก่าให้ระวังตัววิ่งตัวแล่นตัวกันตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนล่างเด่นสุดๆมีตัวใด อืมศูนย์ ฟันที่ศูนย์ตัวเดียว ตัวร่องคือ ตัวร่องคือห้า เก้า มีห้ากับเก้า ห้ากับเก้า ตัวกันจักหน่อยก็มีสี่กับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สี่กับเจ็ดอ่ะเดี๋ยวแม่ครัวจับให้ซะก่อน เด่นให้ซะก่อน เด่นสุดคือศูนย์คือกันตัวนี้ เด่นสุดคือศูนย์อ่ะพี่น้องพ่อจะมองออกแล้วเนาะว่า ตัวไหนมาแรง ตัวใดมาแรงพี่น้อง กัน โอ้นี่คือหลายแท้ เก้าเจ็ดหกห้าทอกัน เก้า เจ็ด หก ห้าทอกันพี่น้อง เอาตัวนี้คือสิหลายแท้เนาะบัดนี้ มาบัดนี้มาจับคู่พี่น้อง จับคู่ ห้าเก้าโอ้ตัวใหญ่สิเปลี่ยนสถานที่ ห้าสี่ ห้าสาม ห้าศูนย์ บนเด้อพี่น้องนี่เด้อ บนเด้อ บัดนี้ตัววิ่นน้ำกันคือ สามเก้า สามเก้าสี่เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ อันนี้แม่ครัวเฮ็ดให้เต็มสูตรเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์สาม อ่ะดังอยู่หันละสักก่อนเจ้า เด่นสุดๆคือแม่ครัวสอบ เด่นสุดคือแม่ครัวสอบคือวงไห้เด้อพี่น้องเด้อ คือมาแรงมากใน สถานะตอนนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ ถ้าบ่มักที่ตัวแม่ครัววงไห้กะบ่เป็นหยังพี่น้อง เอาตัวหามาจับวิ่นเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะบานนี้มา ชุดล่างเด้อพี่น้องเด้อชุดล่าง เป็นตัวเดียวกันบ่ ศูนย์ห้า ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด อ่ะ ติดศูนย์ โตมาน้ำกันก็คือ ห้าเก้า ห้าเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า อืม จับเอาอยู่ในนี่พี่น้องแม่ครัวจับเอาตั้งแต่ โตที่เด่นเด่นนักนักโตที่ อ่า อันนี้โตเด่น ตัวร่องตัวกันเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อตัวกัน อันนี้ก็ตัวกัน มักตัวใดบานนี้ โอ้ยมันก็สิมาสูตรเก่ากันอีละเนาะบานนี้เนาะสำหรับลางเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลางแม่ครัวจะ วงกับกลมให้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวจะวงกลมให้สำหรับล่าง ส้นกันกับของไผเบิงเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มักตัวใดจัดตัวนั้นเด้อแม่ครัวสรุปให้แล้ว สามตัวนี่สิมาน้ำกันได้บ่ สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อสามตัวมาด้วยกันได้ไหม เด่นที่ศูนย์ตัวเดียว ศูนย์เก้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า อ่ะ แคปหน้าจอเอาพี่น้องสำหรับคลิปสรุปเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปสรุป แคปหน้าจอพิจารณาค่ะพี่น้องสำหรับ แม่ครัวสรุปคลิปงวดวันที่หนึ่งธันวาหกเจ็ดเด่นสุดๆบนคือห้า รองเก้ากับสี่กันสามกับศูนย์เด้อพี่น้องเด้อ จับคู่ได้ตัวใดส่วนบนเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเน้นที่สี่คู่เก้าคู่เน้นที่สี่คู่คือห้าเก้า ห้าศูนย์สามเก้าและ ศูนย์เก้าพี่น้อง ส่วนล่างค่ะถ้าบ่มักที่แม่ครัวจับคู่ให้กับวินกันเอาเองเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนล่างเด่นสุดๆคือศูนย์ตัวร่องคือห้ากับเก้าตัวกันคือเจ็ดกับสี่จับคู่มีศูนย์ห้าศูนย์สี่ ห้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้า บนล่างเน้นสุดๆคือศูนย์ ส้นหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะศูนย์นี่มาแรงมีทุกอยู่ตำแหน่งเด้อพี่น้องเด้อบนก็มีตำแหน่งหนึ่ง เด่นมาล่างเด่นมาบนล่างศูนย์นี่มาแห้งพี่น้องเอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาถ้าเล่นได้ก็คือศูนย์วิ่งศูนย์กับห้าจัดไปพี่น้อง จะเป็นบนล่างผู้เล่นเป็นเพิ่นกะสิวิ่งเทิงบนเทิงล่างสองหางนี่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอพิจารณาสำหรับคลิปสรุป อ่ารัฐบาลไทยของแม่ครัวงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกเจ็ดอ่ะพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยถือรางวัลที่หนึ่ง อ่ะงวดที่จะถึงหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ